สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยค่ะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแอดได้ไปตามตัวเลขโชคลาภนะคะกับ เจ๊เต้นรถนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะสำหรับเจ๊เต้นรถนะคะ เพิ่นก็บอกอยู่นะคะ ส่วนมากตัวเลขของเจ๊เต้นรถนะคะ จะเข้าทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ โค้งสุดท้ายตัวเลขของเจ๊เต้นรถนะคะ เพิ่นเขา3โตกับเขา2โตนะคะ เดี๋ยวเมื่อนี้นะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องว่าเจเต้นรถเพิ่นสิให้ตัวใดทะเบียนรถตัวใด เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันในคลิปเลยเนาะค่ะเนาะจะได้ก็ขอบคุณนะคะมนทการนะคะผ้ารวยนะคะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางดีๆมาฝาก FC นะคะจังไดฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
กันรถล้วนๆเลยทุกงวดมาเก้างวดนี่งวดที่เก้าแปดงวดออกทะเบียนรถเบิดเลขทูบบ่ออกเลขหยังกับบ่ออก
แล้วค่ะ
บอกเลยว่าได้626แล้วก็ได้26แล้วก็ได้783เด้งเต็มๆเลย แต่จนบ่บอกหรอกว่าเท่าใดแต่ว่าได้ใส่เท่ากับสอกันแล้วกันแหละ
สามเด้ง
โอ้
แปดงวดนี่เขาเต็มๆคือทะเบียนรถเบิดเลย
ค่ะ
ทุกขั้นเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟน
กล่องเด้อ
คนผู้ให้มันให้มันดูดีจักหน่อยใหญ่มันผู้ให้ตืม
ตรงคักตรงแน่บ่แจ้งงวดที่ผ่านมา
กะรถป้ายแดงตามป้ายแดงมานี่งวดที่สามมันเลยออก78เป๊ะเลยงวดแรกบ่ออกงวดที่สองมันออกอยู่กลาง9779นะงวดที่สามมันออกตรงมัน3978ป้ายแดงนะ เลขอื่นก็บ่ออกพุ่นน่ะไปว่อง83ยังบ่ออกอีกอยู่พุ่นน่ะมันสิออกงวดหน้า รถดำที่กุญแจหักข้างวดวันที่1มีนาน่ะมันมาออกงวดนี้ 626คันหนึ่งมีหน้านี่เขาบนเขาล่างเขาฮอดสามโตบัดนี้ตามบินเก่าเนาะ
โอ้ยเสียดายเนาะเจเนาะ
เนี่ยคันตามบินเก่านี่งวดนี้ก็บ่ได้ไฮไลท์ดอกตามคือเก่า ทะเบียนรถคือเก่า
แต่626น่ะ เจ้ให้ในงวดวันที่1 มีนาเนาะเสียดาย
หนึ่งมีนา 626 26แล้วก็78บ่ได้กลับจักตัวเลยเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง
ท่านผู้ใดตามเนาะ
ผู้ใดพูดเบิ่งคลิปจบเขาจะรู้เลยเขาจะตามเขาจะรู้ว่าเลขมาแตะใส
แต่ว่า16 10เอ้ย16มีนาเจก็เลยยกแต่78มาให้มันก็เลยได้
ยกแต่ 78
ล่างเต็ม
ได้ตาราง78ตัวเดียว นะวันนี้ว่าไฮไลท์
งวดที่เท่าไหร่เจนี่เป็นงวดที่เท่าไหร่ครับ
เขียนมาโหลดสิเขียนให้โอ้งวดที่เก่าที่บัตรเขามาแล้ว8งวดงวดที่7นั่นบ่ได้ตัด97ให้แต่มันก็เขาอยู่หมักสุมนะ
ๆค่ะ
803แต่ว่าเขา
จ้า
ครับ
บ่ได้เขียนลงนี่นะแต่ว่าเลขเขาบ่
ครับ
มันอยู่หน่วยบักสมที่ว่า
หลุดเด้ 803อีหลีมนทการก็เห็นที่ห้ากับรัฐมณีก็เห็นแต่ว่าบ่ได้เขียนให้เท่านั้น
จ้า ได้ เป็นเว้าจังว่าอยากให้ FC ฟังนำบางครั้งต้องฟังนำบ่แม่นว่าเอาแต่ตัวเลขอยู่ในกระดาษเนาะเจ
เว้าเอา แมน แมนแมนให้ฟังนำเบิ่งคลิปให้มันจบ
ค่ะ
โฆษณาก็บ่ต้องข้ามเราเอาตั้งไว้เฮ็ดหยังไปก็ฟังไปนำ คันบ่ฟังมันบ่ได้ที่มาลูดเบิ่งแตะเลขอยู่หั่น
เนาะค่ะ
เบิ่งก็ลูดเบิ่งเด้อลูดไปเบิ่งเลขได้เลขแล้วบ่ฟังหน้าฟังหลังบ่ถูกซ้ำ
ค่ะ
เกิดเป็นรถตัวถึกใจ
แม่นอีหลีคือความเจว่า
บ่ฟังเหตุผลว่าเลขมาแต่ไส
แต่ว่า
เลขตาม
กาดเจนี่ได้อยู่เพราะว่าตาม
ได้ บอกเลยว่าได้626แล้วก็ได้26แล้วก็ได้78 3เด้งเต็มเต็มเลย แต่จนบ่บอกหรอกว่าเท่าใดแต่ว่าได้ใส่เท่ากับสอกันแล้วกันแหละ
สามเด้ง
โอ้ได้ใส่ได้
ได้ปลดหนี้ธ. ก.ส.
นี่ธก
ปลดหนี้ธกส
บ่บอกจำนวน
ส
ค่ะ
โอ้ยสุดยอด
แต่ว่าได้แน่นอน
เพราะว่าเจตาม 626
เอาไปเฮ็ดเอวันที่15รถขั้นดำหนูกัดสายบานนี้คอมมันก็หัวเลยเปลี่ยนคอมเบิด7,000 บาทมึงกูเสียเงิน7,000กูต้องได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าใส่ละกระทืนเอาทั้งนี้แล้ว
จ้ะ แต่ส่วนมากมันอยู่กับทะเบียนรถนั่นแหละเนาะเจบ่ไปไส
ทะเบียนรถ 8 งวดนี่เขาเต็มเต็มคือทะเบียนรถเบิดเลย
ค่ะ
ทุกขั้นเลย นั่นแหละ
นี่ตะเกีย
เขียนนะวันที่ให้ต่อไป
ครับ
โอ้เมื่อนี้มีตองหวานให้เลยมาค่ะ
เลขตาม
เดี๋ยวเอาสถิติงวดที่ผ่านมาอันของวันที่16ให้เบิ่งนะจ๊ะ
ช่วยเพิ่นนี่เจ้ช่วยพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว
อันนี้
นั่นได้78
รถป้ายแดง
ตรงๆนี่เดี๋ยว FC สิว่าคือบ่เห็นเนาะค่ะแต่ว่า626นั่นคือเป็นเลขตามของงวดวันที่1 มีนาแต่ว่า 1มีนาให้หน่อยเนาะ
1 มีนา ให้หน่อยแล้วกับทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเป๊ะเลย
แต่ว่า16นี่
ยังว่าเพิ่นให้บังปูน่ะคันเว้าลำไรเพิ่นให้บังแล้วดิเพิ่นสิบังไว้เลยว่าผู้ใดมีบุญสามารถสิเรียกเอาได้บ่ให้สามารถใส่ตัวเดียวโดดๆได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า มันมีหยังจักอย่างอยู่ล่ะเพิ่นจังให้หลายเขียนไปเอง
จ้ะ
เขียนไปเองให้บังไว้นำ
แต่ละงวดก็จะกำหนดไปได้ว่าสิให้จักโตจักโต
แล้วแต่ทั้งหมดก็ให้หลายจนตาลายแต่ว่าก็มีตัวออกอยู่
ค่ะ ค่ะละงวดก็ให้เน้นๆแข็งๆเลย
ให้เน้นๆเลย แล้วแต่
เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊เต้นรถงวดที่ผ่านมานะคะ78ส่วน626
จ้า
FC ว่าเอ้าคือบ่ได้เห็นให้ขึ้นคือเจ๊เราตาม
ขึ้นแต่หนึ่งมีหน้าแล้ว
ค่ะเป็นเลขตาม
พระเจ้า เป็นเลขตาม
เพราะว่า
ฉันตามอยู่แล้วเจ้าของรถนะ
ค่ะเพราะว่าเจนี่ค่ะมีเหตุรถคันใดมีเหตุมันต้องออกมันต้องให้โชค
ออก กุญแจฮักได้เอาสร้างมาปาดออกกันยังว่า626น่ะ
เนาะจ้ะ ก็เลยต้องนำ
8626ก็ตามตัวเจ้าของรถตาม FC บ่ตามก็ญาติเจ้าแล้วเจ้ามาหลุดเบิ่งตะเลกเนาะเจ้าบ่ฟังว่าคลิปนี้เขาอีหยังเขาเว้ากันอีหยัง10 นาที
ค่ะ วันนี้แนวทางงวดวันที่1 เมษายนนี่เจ๊จะให้เม็ดเดียวไปก่อน
ให้รถขั้นเดียวแต่ว่าเป็นให้เป็น2 เม็ด
ค่ะแล้วก็รอมาตามอีก
ทะเบียนรถ ล้อป้ายขาว ล้อป้ายขาว
เจ๊ จะเจ๊บอกว่าอย่างต่ำต้องมา3 ครั้ง
หน้าสามมาสี่ก็ได้คันมาเทียเดียวคือมนทการมาบ่ได้
ค่ะ แม่นค่ะ
บอกว่าให้820บ่ได้
เพราะว่า
มาเปลี่ยนใหม่ มาบาบาเฮียห้ากับรัฐมานี่มาโศกโลด
เพิ่ม จ้ะ
ได้ตลอด
เดี๋ยวแต่ว่าเฮากับสิมาตามมาอีกคือเก่าแบนแอปอะไรมากกับทีมงานนะคะที่มาถ่ายเจ๊เต้นรถนี่ก็สามารถติดตามได้เนาะค่ะ
จ้า ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ตัวนี้เลยเด้อเจครับ
เจ๊นี่แม่นอีหลีนะคะ8 งวดติดงวดวันที่1 เมษาจะเป็นงวดที่9เนาะค่ะ ให้ตามนะคะ
นี่บ่ให้หลาย ให้ไปข้อนี้ก่อนบัดนี้ค่อยมาตามป้ายขาวขั้นนี้นี่สิได้จ่ายก้อนเลขออกงวดนี้เป็นม่านหมื่นกว่าจ่ายค่าซ่อม
ค่ะ
ครับ
คันบ่ออกขั้นนี้ก็สิออกป้ายขาวล่อป้ายขาวเดี๋ยวสิให้ขั้นนี้ให้แค่นี้ไปหา
อ๋อ
ลอตเตอรี่ไว้คือเก่า
ค่ะป้ายแดงออกมาจังหวัดแล้วค่ะกะเจ
ป้ายแดงออก2 งวด ป้ายแดงมัน3978มันออก9779แล้วก็มาออก78ออกสองเทีย
ค่ะ
ตามมางวดที่สามออก78เลย
ครับ
งวดแรกบ่ออกออกงวดสองกับงวดสาม
ค่ะอันนี้รอบป้ายขาวเนาะ
จ้า
เพราะว่าป้ายขาวน่าจะมาภายในงวดนี่แหละ
เบอร์โทรความครับเจ๊
ค่ะ
เออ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 
วันนี้น้อยๆเน้นๆแต่ว่าเราก็ต้องมาตามต่อนะคะ อันนี้ให้ต้องไว้ไปก่อนเพื่อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะเจเนาะ
โอ้ออกมาสวยเลยเจ๊ตัวเลขงาม
บู
ให้เท่านี้บ่ไฮไลท์มันจะสับสนวุ่นวาย
สวย
ค่ะ
เน้นให้ได้27 เน้นแท่นเจเลย
เอาเท่านี้ เอารถนี่เท่านี้ กลับพร้อมบนล่างบ่กลับตับแตก กลับพร้อม
แต่ว่าส่วนมากเลขเจนี่มันสิมาตรงตรงเนาะแต่ว่าเขาก็ต้องกลับกันไว้
จ้ะ
ก็สิว่าโอ้เสียดายเด้เนาะเจ
ขั้นนั้นขั้นที่เขาอูเฮ็ดเครื่องคือกัน2661มันออกทางหน้าขั้นที่เขาขั้นนี้บ่ท่านออก2783ซ่อมเครื่องคือกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขั้น2661มันออกเทียนึงแล้ว61มันบ่มันมาออกทางหน้าอีก266นั่น
จ้า
บัดนี้ขั้นนี้แหละบ่ท่านออก
โอ้งวดนี้เน้นๆเลย
เน้นๆบัดนี้วันนี้วันพระดิมื้อนี้
นั่นพระเจ๊
วันนี้วันพระนะคะ
พอเจกระวายผลไม้ปูยาแล้ว
ไปเรียบร้อยโน่นโน่นไปเบิ้งแม่พุนไหวแล้ว
จ้า
ไปเรียบร้อยหมดแล้วไปทายโลด
เรียบร้อย โอ้ขยันเราโศกเราหมาเราเจเรา
ไหวตลอด
หมายตลอด
ไปทำบุญมาแล้วมาไหว้พระอยู่เฮียนสวดมนต์
ไปวัด
ครับ
นั่งสมาธิมื้อแรงเฮ็ดอีกไหว้สวดมนต์นั่งสมาธิอีก
ค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญ
ตอนเช้าก็จะเข้าไปวัดไปทำบุญไปจังหันกลับมากลับมาไหว้
ไปวัดทำบุญ มาไหว้แล้วก็ไปสวดมนต์บนบ้านแล้วก็นั่งสมาธิ
ค่ะแล้ว
รักษาศีลสมาทานศีลแล้วก็มื้อแรงเฮ็ดอีกเทื่อนึงวันพระเจ้าจังซี่แหละ
ค่ะทุกวันพระ
จะรักษาศีลศีลห้าศีลแปดเผลอ626ออกเป๊ะเลย
อย่าเผลอ
อย่าเผลอกันยังวะ